คือสมาธิในขั้นพุทธกาลมันมีกับว่าสมาธิ มันมีตัวแปร ตัวแปรอยู่ว่า ทำอย่างไรสมาธิจะเป็นสัมมาสมาธิได้ สัมมาสมาธิกับมิจฉาสมาธิมีความแตกต่างกันอย่างไร ถึงต้องศึกษาตัวนี้ก่อน คือใช่ปัญญาที่เรามีอยู่ศึกษาว่ามิจฉาสมาธิกับสัมมาสมาธิเนี่ยอะไรแตกต่างกันอย่างไร ถ้าเรายังไม่แก้ตัวมิจฉา ความเห็นผิดในเบื้องต้นแล้วจะทำสมาธิไปผลของสมาธิก็จะวิ่งเข้ามาหากันกับตัวมิจฉาทิฏฐิตัวนี้ก็เลยเป็นมิจฉาสมาธิไป ถ้าเราแก้ปัญหาตัวมิจฉาสมาธิได้แล้วเหลือแต่สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ เมื่อเราทำสมาธิ ผลของสมาธิที่ว่ามามันก็จะมา มาบวกกันกับสัมมาทิฏฐิตัวนี้ ก็จะกลายเป็นสัมมาสมาธิขึ้นมา เมื่อเราเป็นสัมมาสมาธิอย่างนี้แล้วจะนี่ ตัวสัมมาสมาธินี้เนี่ยมันจะไป ผลักดันตัวสัมมาทิฏฐิตัวนี้มีกำลังมากขึ้น นี่ว่า ปัญญาตัวนี้มันจะเสียบแหลมคมคายมากขึ้น เพราะตัวสมาธิเป็นตัวผลักดัน แต่ไม่ใช่ว่าตัวปัญญาที่ว่ามาเนี่ยเกิดขึ้นจากสมาธิไม่ใช่ คนละเรื่องกัน แต่เนื่องถึงกัน เพราะมันมีสิ่งอุดหนุนกันอยู่เหมือนกันกับธนู ธนูที่เขายิงเป้าธนูต่างๆเนี่ย ถ้าธนูล้วนๆทำได้ไหมไม่ได้ มันต้องมีลูกธนูอีกตัวหนึ่ง เป็นตัว กำจัดตัวสำคัญ คือ ตัวธนูหรือสายธนูนั่นเป็นตัวส่งลูกธนูต่างหาก แต่ถ้าลูกธนูนั่นนะ ถ้าเรา เล็งหรือไปตรงไปตรงทางไหนมันก็ไปทางนั้น เหมือนกับเป้ากระสุนที่เรายิงกันไปนั่นแหละ ถ้าลูกธนูมันตรงนั้นก็ไปทางนั้น เพราะ สายธนูกับตัวธนูเป็นตัวส่งเท่านั้นเอง ตัวส่งให้ลูกธนูนั่นไป อันนี้เช่นใด หลักการทำสมาธิทั้งหมดนั้นเป็นวิธีการส่ง หรือเป็นหลักวิธีการผลักดันให้ปัญญาเนี่ยมีความฉลาด เฉียบแหลม มากขึ้นมากขึ้น ถ้า เราไม่มี ปัญญาให้ผลักดันนะ ตัวสมาธิจะดันไหมดันไม่ไปเพราะไม่มีที่จะดันเหมือนกันกับเรา เอาสายธนูมาดีดเล่น ดึงไปดึงมานั่นแหละ ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยเพราะมันมีลูกธนูเสริมมันเอง ฉะนั้นจึงว่าการทำสมาธิเนี่ยเราต้องศึกษาให้เข้าใจ พูดง่ายๆว่าตัวสมาธิมันเป็นปลายเหตุ มันเป็นผล ปลายเหตุอยู่แล้ว ถ้าเริ่มต้นมาเราทำไม่ดีเนี่ย เบื้องปลายก็ไม่ดีเช่นเดียวกัน